สวัสดีครับ วันนี้อยู่ Isuzu D-Max นะครับ All New ปีประมาณ สองพันสิบสี่ นะฮะ ตัวนี้มาด้วยกุญแจมีดอกเดียวนะฮะ เป็นดอกแบบพับไม่ได้นะฮะ มาทำสไตล์พับได้นะฮะ เดี๋ยวเราจะให้ดูกันนะครับว่าดอกเดิมเป็นตัวไหนนะฮะ ของเดิมที่มาเป็นตัวนี้นะครับ นะครับ ล็อกได้นะครับ คลายล็อกได้ปกตินะฮะ โอเคนะครับ เราทำการสร้างรีโมทใหม่นะครับ เป็นกุญแจพับสไตล์นี้เลยนะฮะ พับได้แบบนี้ เรากัดดอกให้ด้วยนะฮะ ลูกค้าไม่ต้องไปกัดแล้วนะครับ สามารถใช้งานได้เลยทันทีนะครับ หลังจากที่ติดตั้งนะครับ ทดสอบระบบนะฮะ ว่างานว่าการใช้งานของตัวนี้ใช้ได้ไหมสำหรับตัวนี้มีชิปด้วยนะครับ ฝังชิปด้วยนะฮะ หรือระบบ Immobilizer ด้วยนะฮะ โอเคก็ทดสอบล็อกฮะ กดล็อกแล้วนะครับ เปิดรถไม่ได้ ไฟกระพริบนะครับ กดคลายล็อกฮะ ไฟกระพริบนะครับ สองครั้ง รถคลายล็อก ต่อไปทดสอบสตาร์ทครับ อ่า โอเคนะฮะ เข็มกวาด สตาร์ทเครื่องครับ เป็นวิดีโอโต้นะฮะ เครื่องติดนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ ก็ใช้งานได้ครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Isuzu D-Max All New อยู่นะฮะ สนใจจะทำกุญแจแบบใหม่นะครับ สไตล์พับได้แบบนี้ใช้งานสะดวกนะฮะ ก็สอบถามได้เลยนะครับ ใน Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง นะครับ หรือสอบถามในช่องทาง YouTube ได้นะครับ แต่ถ้า Facebook Fanpage นี่จะรวดเร็วเลยฮะ แล้วแบบจะเข้ามาตอบภายในไม่เกิน สิบ นาทีนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ